ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการหาเงินจาก map growagarden กันครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเจ้า map growagarden เนี่ยสามารถหาเงินค่าขนมให้เรากินเราใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการหาเงินกันครับผม อย่างแรกนะครับ ถ้าทุกคนเลื่อนไปตามกลุ่ม Facebook ที่มีคำว่า growagarden ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับในกลุ่ม Facebook นะครับจะมี community ใหญ่ๆเลยนะครับหลักแสนเลยทีเดียวนะครับที่เขากำลังซื้อขายกันเป็นประจำนะครับผมทุกๆวันนะก็ที่เราเห็นส่วนมากจะมีขายพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ อย่างแรกเลยสัตว์เลี้ยง ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราสามารถเทรดให้กับคนอื่นได้อยู่แล้วเนาะตามเกม ได้ทำระบบมานะครับ ก็อย่างหลักๆเลยก็คือสัตว์เลี้ยง 2 คือผลไม้นะครับ ผลไม้จำพวกนี่ครับ แบบนี้นะ นี่ เห็นไหม ผลไม้ที่มีราคาแพงนั่นเองนะครับ ผลไม้ที่มีราคาแพง ซึ่งเวลาเอาไปขายเนี่ย มันจะได้เงินเป็นหลัก ทีเลยนะ เป็นหลักทีเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมขายให้ดูเลยดีกว่ามา โอเค 43 จุด เอ้ย 43 900คือเท่าไหร่อะผมไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันคือเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นเงินที่จำนวนเยอะมากเลยนะครับผมก็นี่เป็นวิธีการหาเงินอีกวิธีหนึ่งก็คือกิฟผลให้เขานะครับผม แล้วก็โอนตังนะครับ แล้วก็ให้ทางคนซื้อเนี่ยเอาไปขายแบบนี้นะ แบบที่ผมขายเมื่อกี้เห็นไหมตอนนี้ก็จะได้ตังค์ในเกมมานะครับ ก็เป็นวิธีการซื้อเงินเหมือนซื้อเงินนั่นแหละครับ แต่เป็นการซื้อผลนะครับ ก็ เราสามารถทำผลพวกนี้นะครับ ไปขายให้ได้ตังค์ได้นะครับ ผมก็ตกผลละแล้วแต่คนนะครับ10 บาท 20 บาท 50 บาทอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ที่คนซื้อด้วยนะครับ ตกลงตาม พอสมควรตามราคาตลาดอะไรประมาณนี้ครับ ก็อย่างต่อมานะครับก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับผมในกลุ่มเนี่ยจะมีการขายสัตว์เลี้ยงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่สัตว์เลี้ยง ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ สัตว์เลี้ยงที่เป็นแบบนี้นะครับก็คือ นี่ครับ จะมีพวก เขาเรียกอะไรอะคาปิบาร่านะครับคาปิบาร่าไดโนเสาร์จิ้งจอกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับ ก็ราคามันก็จะสูงๆนะครับ ถ้าเกิดเป็น เพิ่งเริ่มอีเวนต์นะเขาก็หากันนะครับ หาเก็บกัน ก็มีนกฮงนกฮูกนะครับ แล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงที่มันกลายพันธุ์นะครับ ก็คือ เวล50ขึ้นไปนะครับ คือเขาให้อะไรผมเนี่ย ก็คือเวล50ขึ้นไปนะครับแล้วเราก็เอาไปใส่ตู้ ตรงที่กลายพันธุ์ตรงนี้นะเห็นไหม เนี่ย นะครับ ก็ ถามว่าใส่ได้แล้วเอาจะออกเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับ ตู้นี้ นี่ครับ โอกาสออกสัตว์เลี้ยงกลายพันธุ์นะครับทั้งหลายนี่เห็นไหม ก็คือถ้ามีการกลายพันธุ์พวกนี้มันจะเพิ่มมูลค่าให้กับสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะครับ ก็ สมมติ เป็นแมงปอดีกว่าแมงปอทองคำนะครับ ก็จะได้ แพงอยู่นะผมดูก่อนแมงปอนะครับ ตอนนี้เห็นในตลาดอยู่ที่250 บาทต่อ1ตัวนะครับก็คือ ใครมีเนี่ยแล้วเอามาทำ กลายพันธุ์เนี่ยก็คุ้มๆไปเลยนะครับขนาดเป็นแค่ทองคำนะ เฟี้ยวเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการซื้อขายรหัสนั่นเองนะครับซื้อขายรหัสก็คือสมมติ อันเนี้ยอย่างรหัสที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเป็นรหัสไก่ใช่ไหมไก่ก็คือผมได้ทำการเอาผล ที่มีมูลค่าเยอะนะครับมายัดใส่ตัวแล้วก็ขายนะครับเพื่อทำให้มันเป็นไก่เงินนั่นเองนะครับ ก็ สำหรับรหัสนี้ก็ขาย ถูกๆได้นะครับสำหรับคนที่ขายผลไม่ออกนะก็มาทำเป็นรหัสขายเอาก็ได้โอนสัตว์เลี้ยงโอนผลไม้อะไรมาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ถามว่ามันขายได้แพงไหมก็ไม่ได้แพงมากครับแต่ถ้าเกิดขายเน้นจำนวนอะ สมมติรหัสนี้ผมนะครับ มากับผล1อันครับก็คือขายไปละได้เงินประมาณนี้นะครับ ผล1อันเนี่ย ถ้าตามตลาดขายอยู่ที่9บาทนะครับ ถ้าเอามาใส่รหัสเนี่ยเราก็จะเพิ่มมูลค่าเป็น20บาทหรือว่า15บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับผมไม่ยากนะครับ สำหรับการหาเงินนะครับสำหรับใครที่อยากได้รายได้ไว้ใช้นะครับไว้กินไว้ใช้นะครับในตอนเรียนหรือว่า อยากได้เงินไปเที่ยวอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ลองทำกันดูได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ